สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์ส ENG 3 ของเรานะคะอ่ะเราดูหนังสือกันก่อนนะคะ ENG 3 เนี่ยเราจะใช้หนังสือ Leap 2 นะคะ หรือว่านักเรียนจะเรียกว่าหนังสือ Leap 2 เนาะจะเป็น Reading and Writing ค่ะ แสดงว่าใน ENG 3 เนี่ยเราต้องทำอะไรกันบ้างคะนักเรียน เราก็ต้องอ่านและเขียนค่ะ มีทั้งอ่านมีทั้งเขียนอ่ะแล้วในหนังสือเนี่ยหลายๆ คนจะสังเกตว่าเปิดยากมากๆเลย งงอะครู เปิดยังไงเนี่ย งงงงงมี reading ก็เยอะ แล้วก็ให้ทำ exercise เยอะเต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในคอร์สนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ หนังสือที่ครูแป้งทำให้เนี่ยจะเป็นหนังสือที่เรียงแบบฝึกหัดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ จัด section จัดลำดับให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ปนกันเหมือนในหนังสือ Leap 2 แน่นอนค่ะทุกคนอ่ะการเรียงลำดับในหนังสือที่ครูแป้งทำนะคะ ก็จะเรียงจาก reading ก่อนนะคะทุกคนทำไมอะครู reading ทำไม เราต้องอ่านก่อนที่จะเขียนได้ค่ะนักเรียนนึกภาพตามครูนะ อ่านเพื่อที่จะได้ข้อมูลค่ะ แล้วเราก็นำข้อมูลมาเขียนค่ะทุกคน ซึ่งในการเขียนเนี่ยเราก็ต้องมี structure มี grammar ใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงกันเนาะอ่ะเริ่มจาก reading นะคะ ถัดไปค่ะ reading เสร็จเก็บคำศัพท์ค่ะ vocabulary นะคะ หลังจากนั้นเก็บ vocab เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็น writing ค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ก่อนที่เราจะไป writing นะคะครูแป้งบอกแล้วว่า เดี๋ยวมีสอน grammar ก่อนแน่นอน และเมื่อเรานำ grammar กับ vocab มาตุ้มรวมกันนะคะ เป็น Gogoคันค่ะ เขียน writing ได้เลยนะคะอ่ะทีนี้นะคะในคอร์สนี้นะคะที่ครูแป้งอัดวิดีโอนี้นะคะ บางครั้งก็อาจจะมีการข้ามบาง exercise ข้ามบางแบบฝึกหัดไปนะคะ แต่นักเรียนไม่ต้องห่วงนะคะครูแป้งจะอธิบายเล็กน้อยนะคะ และเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเนาะไม่ให้เสียเวลานะคะครูแป้งอาจจะข้ามบางข้อไปแล้วก็จะมีเฉลยอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกคน